สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามกับหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไต้หวันจากแม่น้ำหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้ำหนึ่งที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยค่ะ และเรามาเริ่มดูกันที่หุ้นรอบเช้านะคะ งวดวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ค่ะ นิเคเช้าให้วิ่งรูด 6 และ 0 ฟัน 6 เจาะ 2 ตัว 60 65 05 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 605 จีนเช้าให้วิ่งรูด 7 และ 6 ฟัน 7 เจาะ 2 ตัว 76 79 69 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 769 ห้างเส็งเช้าวิ่งรูด 4 และ 1 ฟัน 4 เจาะ 2 ตัว 41 42 12 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 412 และก็ตามมาด้วยหุ้นไต้หวันค่ะ ให้วิ่งรูด 2 และ 8 ฟัน 2 เจาะ 2 ตัว 28 27 87 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 287 หุ้นเกาหลีให้วิ่งรูด 8 และ 6 ฟัน 8 เจาะ 2 ตัว 86 85 65 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 865 ตามมาด้วยหุ้นรอบบ่ายนะคะ นิเคบ่ายให้วิ่งรูด 1 และ 5 ฟัน 1 เจาะ 2 ตัว 15 19 59 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 159 จีนบ่ายวิ่งรูด 2 และ 6 ฟัน 2 เจาะ 2 ตัว 26 23 63 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 263 ห้างเส็งบ่ายให้วิ่งรูด 5 และ 1 ฟัน 5 เจาะ 2 ตัว 51 54 14 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 514 และตัวนี้ก็เป็นหุ้นสิงคโปร์ค่ะ ให้วิ่งรูด 2 และ 0 ฟัน 0 เจาะ 2 ตัว 02 09 29 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 029 และอินเดียให้วิ่งรูด 8 และ 7 ฟัน 8 เจาะ 2 ตัว 87 86 76 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 876 ค่ะ แนวทางหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายจากแม่น้ำหนึ่งนะคะ ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ